ตอนนี้ก็เปลี่ยนหมายง่ายทางมาด้านอื่นครับ อีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนี่น้ำลง นะครับฝนตก น้ำแดงลง นี่ปลากระมังขึ้นกัน พาเซียนยอใหญ่มาโซนนี่ นี่ก็กำลัง เห็นอยู่ไกลก็ถือปลากันอยู่ครับเดี๋ยวไปเบิ้งใกล้กันครับ นี่น้ำแดงลงด้านนี้ครับ ลำตะคองนี่แต่ว่า เป็นใน คนละคนละฝั่ง ประมาณยังแห้งน้ำลงด้านนี้ ป่าอยู่ในน้ำเต้นเต็มเลยครับ น้ำไหม ป่าเต้นเต็มเลย มันเป็นห้วยเต็นร่องเนี่ย ยกได้ท่านมีแล้วสินะ โอ้โหครับ นี่หน่อยมีแต่ปลาตะเพียนกับปลากระมังส่วนมากตะเพียนไงเหรอครับ มาเป็นฝูงเลย น้ำลงไหม ปลาตื่นน้ำไหมน้ำแดง ไม่ได้จากตัวแล้วนะ ปลา สมบูรณ์ครับปลายังคักเลย นี่น้อยได้แล้ว ปวดครับกระโดดจะคักเลย เต็มเลยนะ กับกับเลย ตัวใหญ่เลย ตะเพียนครับปลาตะเพียนใหญ่ นี่หน่อยถือสามตัวที่เดียวเลย นี่หน่อย นี่หน่อยสามตัวที่เดียวเลย
ไปตั้งหลังดีกว่าร้องไงของเจ้า
เลิกกระถอยไปมันเก้า ปานขึ้นเป็นเขินพุ่นละ ป่าบดบกน้ำหนาไปเลย ป่าไหล เขินน้ำไหม น้ำแดง ถึกถึกนอกย้อมยี่น้อย โอ้ยมันเป็นตักบ่ได้พี่น้อยตักซะเด้อ มือย้อเจ้า โอ้ย มือย้อก็ได้เนาะ ยอก็น้อยไปเลยครับ ยกคนเดียวก็ มีคนซอยไร ป่านี่แล่นง้อมเต็มเลยครับ อยากลงไปเลิกๆอยู่ครับแต่ถ่ายพอได้ ได้ประมาณนี้ละ พูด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  พูดพูด โอ้ เคยเห็นป่าขึ้นไปนี่ครับ เรียนเต็มเลยครับ เพี้ยนทั้งนั้นเลย โอ้ยออกเบิด ยอหน่อยโพด ป่าออกเบิดครับ บ่ทันป่า เฮ็ดแต่ยี่ได้ <laughs> มันเนี่ย เรียนจุดจัดจุดจัดเลยครับ มีปัญญา บาทละสองโตสามโต ย่างลงบ่ได้ครับน้ำประมาณนี้คือ น้ำท่วมละ ปลาตะเพียนก็เต้นหอง ทันก็ได้บ่ทันก็เต้นออกครับ
รถเจ้าของมีโฟอยู่รถมากับพวก เป็นผีบ้า
บาทละสามโต โอ้ยสะออน ตากล้องก็บ่เคยเห็นนะครับปลา ง้อมปลาขึ้นขนาดนี้ยังไม่เคยเห็นเพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละครับ บ่อนแบบตลอดเวลาเลยเรียนตลอดเวลาเลยปลาตะเพียนทั้งนั้นเลยครับที่เห็นอยู่ ผุดบ่อนตุ้มตามตุ้มตาม ออก ทันก็ได้ครับบ่ทันก็ออกครับปลาตะเพียนเต้นสูงเต้นหอง
ย่างลงมาเรื่อยๆย่างลงมาเลิกๆกันที่ทัน
โอ้ ข้างนอกข้างนอก โอ๊บ
เมลี่มาทั้งที่
ยกมารถ สร้างสร้างผู้ใดซ้อมาก้อนตั้งก้อนรถ
ตักคือ
ย้อนน้อยพ่อจู้น่ะออกเบิด
หลังฝากกันนี้ได้ป่ะ
ได้ ร้อยบนน่ะ
หลังซ้ายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ร้อยแล้ว
ทันก็ได้ เอาไหมเอาไหม โอ้ สองตัวที่เดียว
เอ๊ะมันกำลังหวังเลย นั่นบอก
เพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์เก็บลมด้วยบอกฟ้าบอกฟ้าบอกไร รีบๆเข้ารีบๆเข้าปลากำลังขึ้น ได้ตลอดเลยครับปลา นี่เป็นแนวเดียวตะเพียน ผมกำลังเคยเห็นนี่แหละครับตั้งแต่ถ่ายคลิปมาปลาขึ้นขนาดนี้ พุ่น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  ทันก็ได้บ่ทันก็หลุดแล้วครับโดดสูง ลุยไทยปากไหนครับ จีวินหนาเนี่ยนะครับเด้อสำหรับ เอฟ ซี คนที่ติดตามช่อง เพราะว่าเซียนยอก็จะกระจายกันแล้วก็อยู่ทุกมุม ก็พยายามให้เห็นทุกจุดแล้วครับที่ว่าเซียนยอได้ป่า
หอดพร้อมกันเรามาหอดก่อนเลยว่าเราได้ยกย้อนหลัง ลากมาตัก
อ๊บออกไปโต เดี๋ยวตัวนึงก็ยังดี
นี่
สนุกเส้นย้อนแล้วครับมือนี่ มีแต่ป่าตะเพียนเลย ขึ้น เกี่ยวกัน ปุ๊บเต้นออก อ๊บ
ย่างไก่เด้อตา
กูได้ไว้ก็ได้ ฝนก็มืดมาแล้วบัดนี้ บีบ เสียนยอ <laughs> ให้เล็งแล้วนั่นเกาะตั้งใต้เกาะตั้งใต้ มาแล้ว มีแต่ป่าตะเพียนเลย มีป่าแนวอื่นเลยครับ <laughs> บอกง่ายใช่ไหมตา
โลกว่าขายให้ปกนั้นร้อยนึง เสียงกะละมังสองตัว
ย่อหน่อย เอา สนุกเหรอครับงานเนี่ยเส้นยอ ปลาตะเพียน ล้วนๆเลยมีแต่บักใหญ่ๆโอ้ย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  ได้ที่ออก ย้อนหน่อยๆนึงอ๋อ ขย้อนดอก
จากขยันพอตะร้องกันเจ้าจม
ปลาตะเพียนยังเต้น เต้นห้องมัน
จริงนะค่ะ
ช่วงปลาขึ้นต้องเฝ้าแล้วครับ
เหลียวทอพวกเจ้าเนาะ มาหอดก้อนลงย้อนที่หลังสันน่ะ
สองตัวมีสามตัวก็มี
แล้วหน่อย
สองตัว
บ่คันคล้องกันมันก็บ่อีกแล้ว มันคล้องกันนี่มันสนามโรงเรียนเนาะ สนามบินเนาะ
ฮบ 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 เต้นดีปันยัง ตามตาม ที่สองตัว เออได้บ่ได้บ่ ได้บ่มาสองออกหนึ่ง มาเป็นคู่แล้วป่ามันเกี่ยวกัน ตัวหนึ่ง
คิดเบิ่งแล้วยอใหญ่กับยอน้อยใหญ่เตี้ยก็ถืกปลาตั้นโตคือกันกับเฮายอใหญ่เนาะ
เเกาะแค่นอกย้อก็อยู่นะปลาตะเพียนแผงข้างหลัง เอาทันก็ได้ ได้อยู่ มือย้อก็บิดไปบิดมา โอ้ยมือจับกล้องก็ได้เนาะ อ๊บอ๊บ อ๊บ เพียนมีตัวใหญ่ โล
รถลุงเชฟรถมาแล้ว นาลีหาก็เข้ามาแม่นบ่
เอฟ ซี ที่เคยเบิ่งรายการก็ตามช่องก็มายกคือกันครับงาน ถึกตลอดครับ
เจอมองเวทในกลางเรือเนาะ
ฝนมาครับตอนนี้ฝนมา ฝนมาแล้วที่ท้ายได้บ่โดนนะครับ ฝนตก เสียดายครับบ่ได้เก็บบรรยากาศตลอด ถ่ายไปเรื่อยๆครับพอฝนตกถ่ายบ่ได้ก็ต้องปิดกล้องก่อนแล้วครับ เสียดายเสียดายบ่ได้ถ่าย เก็บบรรยากาศตลอดตอนนี้ฝนตกละฝนลิ้นละ